คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาโดยฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้เป็นอีกหนึ่งฉากตบตีที่ร้อนแรงที่สุดของเรื่อง
หนาว ทำไปก็ไม่ได้เงินคืนมา โอ้ยหนาว นี่มันอะไรกัน โอ้ยลิ้น หนาว หนาวเท้าชาหมดแล้วเนี่ย
แอะในฉากเนี่ยอาจจะร้อนแรงแต่ในห้องเนี่ยเย็นเฉียบเลยทีเดียว
เพราะหนึ่งก็ไม่แขนเราจะปีนโต๊ะขึ้นไปปิดแอร์ ปิดมันไปเลย ปิดไปก่อนเลยก็ได้ค่ะ
แอะโทษนะคะอันนี้คือห้องแต่งตัวหรือว่าห้องแช่แข็งกันแน่คะเนี่ย
หนาว
คุณผู้ชมคะหลังจากที่อากาศภายในห้องเริ่มคลายหนาวลงแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะซ้อมฉากปะทะกันสักทีและเนื่องจากเป็นเพียงแค่การซ้อมจึงใช้การลงไม้ลงมือกันแบบเบาๆ
เออมันก็คืออย่างนี้ ไอ้ พระเอกเข้า
อ้าว ขออยากเข้าบีบคอจนหายใจไม่ออก น่าจะเป็นคำว่าแบบ อีแก้ว เขาก็เดินมาหา
ยิ้มอันนี้เพื่อนกำลังได้เปรียบ
ทำฉันได้ทำน้องฉันไม่ได้ เล่นแบบว่าเออเอาไว้
เฮ้ยพูดดีๆนะ
พูดดีๆ
เด็กไม่บอกเลย
แอะการลงไม้ลงมือเนี่ยแค่เบาๆแต่ไอ้ที่ไม่เบาคืออารมณ์ที่พุ่งขึ้นกันไม่หยุดเลยทีเดียว อืม อินกว่าคนดูก็คือคนเล่นนี่เองอะค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะในขณะที่ฝั่งสาวๆกำลังตบตีกันอย่างเมามันฝากฝั่งพระเอกอย่างโป๊ปนั้นก็มีหน้าที่ขี่ม้าขาวมาช่วยอุ้มเบลล่าออกไป ก็พระช่วย อุ้มออกไปทำร้ายต่อนอกฉากนะคะโป๊ะโอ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 ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ซักซ้อมกันจนจำบทจำคิวได้เป็นอย่างดีแล้วก็ถึงเวลาที่จะถ่ายทำกันจริงสักทีซึ่งผลจากการซักซ้อมมาเป็นอย่างดีก็คือ
ใครทำฉันใครทำฉันฉันอยู่อย่างนี้เลย
เบากับลูกนั่งก่อนนั่งก่อน
ที่ช่องโหว่ที่มันมีลูก
เอเออ สภาพยับเยินอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชม
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน ช่วยดูกันหน่อย ไม่รอดหรอก
คุณผู้ชมคะหลังจากที่บรรดาสาวๆทั้งหลายปะทะกันอย่างชนิดดุเดือดเลือดพล่านปานจะหมดลม ฝากฝั่งของพระเอกอย่างโป๊ปที่มีหน้าที่แค่อุ้มเบลล่าออกไปจากประตูก็มีสภาพ เออเออดูเหน็ดเหนื่อยยิ่งกว่าแก๊งตบตีซะอีก แอะโทษนะคะ อันนี้มันเกิดจากน้ำหนักตัวของเบลล่าหรือว่ามันเป็นที่อายุของโป๊ปเองกันแน่คะเนี่ยเอ๊ะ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 
หนักเกินไปแล้วเกินจะแบก